ก็สวัสดีด้วยนะครับ ก็ อยู่กับเกม Dragon Raja นะครับ ก็คลิปนี้ผมจะ มาสอนวิธีหาจุดเกิดบอสนะครับ บอสจะมีเลเวล 15 45 แล้วก็ 60 นะครับ ก็คือตอนนี้เดี๋ยวเราไปดู บอสเลเวล 15 กันก่อนนะครับ ให้ทุกคนกดมาที่แผนที่ ตรงมุมขวาบนนะครับ แล้วก็ map ของบอส 15 จะอยู่ที่ท่าเรือไซบีเรียนะครับ มุมบนซ้ายกดเข้าไป จุดที่เป็นแดงๆอะครับจะเป็นบอส เลเวล 15 นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่แล้วเราก็กดไป เนี่ยครับ จะเป็นบอสมังกรตัวนี้ครับ บอสตัวนี้จะเลเวล 15 ฆ่าง่ายครับ บอสตัวนี้จะพอฆ่าตายปุ๊บ อีกสักพักอีกแป๊บนึงอ่ะ มันก็จะเกิดเลย ของที่จะได้จากบอสตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับ แต่ก็ไม่ได้โหดมาก แล้วก็จะเป็นทรงผมแฟชั่นนี่ อันนี้ครับ ทรงนี้ครับ แต่เป็น 3 วันนะ ผมก็ได้มาแต่หมดไปแล้ว แล้วก็ไปดูบอสตัวต่อไปเลยครับ กดมาที่แผนที่นะครับ แล้วก็ไปที่แผนที่โลก แล้วก็มาที่ นอกเขตฮอลล์นะครับ ตรงมุมล่างซ้ายนอกเขตฮอลล์ แล้วก็กดเข้าไป มันจะอยู่ล่าง map เลยครับ กดไปตรง ด้านล่าง map เลยครับ นี่นะครับ จะอยู่ที่ตรงนี้เลยครับบอส ตรงนี้เลยครับ เนี่ยคนมายืนรอกันเต็มเลย บอสตัวนี้ถ้าตายแล้วจะต้องรออีกครึ่งชั่วโมง บอสถึงจะกลับมาเกิดใหม่ คือจะตายเกิด ทุกครึ่งชั่วโมงครับผม อันนี้คือบอส 45 ครับ ก็ค่อนข้างโหดอยู่นะ คนก็มาเยอะเลย ทีนี้บอส 60 ครับ กดไปที่แผนที่ แล้วก็มาที่แผนที่โลกนะครับ ไปดูที่ Academy Castle นะครับ ก็คือ โรงเรียนของเรานั่นเอง กดเข้ามา มาที่จุดเริ่มต้นก่อนเลยครับ โอเค เรามาเริ่มกันตรงนี้เลยนะ ตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามาตรงนี้เลย โดดมานิดนึง โอเค ถึงแล้ว มาตรงนี้นะครับ บอสเลเวล 60 ตัวนี้ จะเกิดเป็นเวลานะครับ จะมี 5:30 ตอนเช้า บ่าย 3:30 ทุ่มครึ่ง แล้วก็ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ ถ้ามาตรงนี้พอมาถึงให้กดเปิดตาทิพย์ครับ แต่ต้องมาเป็นเวลานะครับ ตอนนี้ กี่โมงเนี่ย ตอนนี้เพิ่งจะ 10 โมง อีกชั่วโมงครึ่งก็จะเกิด ก็คือกดเปิดตาทิพย์ แล้วมันจะมีประตูวาร์ปเป็นก้อนดำๆตรงอยู่เกิดอยู่แถวๆตรงนี้แหละครับ แต่ต้องเปิดตาทิพย์ดูนะ ถ้าไม่เปิดตาทิพย์ก็คือจะไม่เจอ ก็กดเข้าไป พอกดเข้าไปแล้วก็จะวาร์ปไป map บอสเลยครับ ก็สามารถตีบอสได้ บอส 60 ก็จะโหดอยู่นะ พยายามอย่าตาย ถ้าตายก็ใช้เพชรเกิดได้ หรือจะกด เกิดกับจุดเริ่มต้นก็ได้ครับ ของที่จะ drop ได้ก็จะมี ถ้าเป็นบอส 60 ของที่ drop ได้จะเป็นอุปกรณ์สีม่วง แล้วก็เป็นพวกเหรียญเอาไว้สุ่มกาชาปองนะครับ เหรียญสุ่มกาชาปองก็เอาไปแลกของรางวัลต่างๆ ก็เดี๋ยวไปกดดูรายละเอียดเอานะครับ ส่วนบอส 45 ก็จะ drop ของม่วงเหมือนกันเนี่ย บอสของฮออันเนี้ย เนี่ยครับ บอสของ map เนี้ยครับ drop ของม่วงเหมือนกัน แต่เป็นของม่วงเลเวล 50 ครับ ก็ถ้าโชคดี ถ้าใครโชคดีนะ ก็มีโอกาสจะได้เนี่ยครับ ภาษามังกรเอามาใส่อาวุธแบบที่ผมใส่เนี่ยครับ เนี่ยครับ เป็น skill ภาษามังกรจะเห็น เนี่ยครับ ที่ขึ้นเป็นเครื่องหมายส้มๆอยู่ตรงอุปกรณ์แล้วครับ เนี่ยครับ บวกพลังเยอะมากเลยครับ จะเป็น skill เสริมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ